สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 23 ธันวาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองคำก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าวันที่ 23 ธันวาคม ปี 2566 ราคาทองคำระหว่างวันเคลื่อนไหวสูงขึ้นจากวันก่อนหน้าระหว่างบริเวณ 2,045 ดอลลาร์ถึง 2,057 ดอลลาร์ โดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐหลังการเปิดเผยตัวเลข GDP ไตรมาส 3 ซึ่งเป็นประมาณการครั้งสุดท้ายของสหรัฐที่ออกมาต่ำกว่าคาดการณ์บ่งชี้เศรษฐกิจสหรัฐขยายตัวต่ำกว่าคาดจะเป็นปัจจัยสนับสนุนต่อการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปี 2567 อย่างเร็วและรุนแรง ขณะที่นักลงทุนนะคะจับตาการเปิดเผยดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล PCE ซึ่งเป็นข้อมูลเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญ เพื่อประเมินแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของเฟดที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ภาพรวมค่าเงินบาทระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 34.570 ถึง 34.889 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 2,030 ดอลลาร์ 2,015 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะ จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 2,000 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 2,070 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะ จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,080 ดอลลาร์ และ 2,090 ดอลลาร์ ตามลำดับ ทั้งนี้ต้องวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบ เนื่องจากตลาดทองคำหลายประเทศจะหยุดในวันจันทร์หน้า ช่วงเทศกาลคริสต์มาส การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 23 ธันวาคม ปี 2566 อ้างอิงราคาของวันที่ 22 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำครั้งเดียว ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 33,550 บาท ขายออก 33,650 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 32,942 บาท 68 สตางค์ ขายออก 34,150 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 22 ราคาคงที่แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะ จะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามมารับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ